เราน็อกสองนะ วันนี้เล่นคอร์สกับพี่ดิ
ได้
เดี๋ยวพี่ต้องถอยจากบ้านนี้
ถอยมาเล่นบ้านอันนี้ป่ะพี่บ้านระเบียงเนี่ย
ตรงกูสองตัวนะข้างบนอะ
โอเค มันเดินเหรอ
พี่
หน้าตัวนึง
ถอยมาถอยมา
กำลังระเบิดนะ ผมถอยก่อน ปั๊มยา
น่าจะมาเติมนี้หมดละ
ดีเฟกนะ
ระเบิดนะผมอะ ขวาตัว
มันเนต ครับ
สวยน็อกหนึ่ง
อุ้ย ผมปาเบิดนะโจ
ในบ้านนะ ในบ้านในบ้าน
ขวาน้องอีกหนึ่ง
สวย
สอง
มีระเบิดโจปาได้
ในบ้านสองตัว
ขวาอีกตัวนึง
กลับไปเล่นซ้ายนะ
หน้าบ้าน
เดี๋ยวพี่กลับไปเล่นซ้ายเหมือนเดิมพี่ล็อกเองล็อกซ้ายพี่ดิ
ตามมาตัว โอเค
ตัวนี้เล่นชั้นหนึ่งได้นะเว้ยสวยๆเลย
เฮ้ยมึงขึ้นหลังคาบ้านข้างๆตรงนี้ได้ปะ
ได้
มันจะโดนบ้าน
เออ
L นะระวังบ้าน L พอ
ผมขึ้นเองโจ
ระวังแค่บ้าน
ได้
L อ่ะ
เสียงเอาปลาเบิดวะ ดักบ้าน นี่
Watch out!
เข้าบ้านนี้ตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
อยู่บ้านสองชั้นลงมา
อยู่ชั้นสองนะโทนี่
ใช่ใช่ชั้นสอง
เหมือนกู
จะน็อก มันตายไปตัวใช่ปะ
ตอนนี้จุดเรารู้แค่สองตัวถูกไหม
ใช่
ทั้งหมดมีสาม ซ้ายหนึ่งตรงไป
เสียงซ้ายนะ
โอ้โหหวยจะออกมาอยู่แล้ว อยู่ได้อยู่ ไปเล่นบันไดไปเล่นบันได
ทันอยู่ทันอยู่แต่เลยไม่ทันละ
ข้ามมานี่ มาดิ
มาดิ โคตรเอาอะครับโทนี่เคอะ โคตรเอา
ไม่ขนามือพี่หรอกครับน้องๆ
โคตรเอาโคตรแอค บอกเลย
รีบเก็บ
35 คนนะ
พี่ต่างช่วยดู potion หน่อย เก็บของครับ
ตามกราฟพี่เลย
พี่เคลียร์ของกันไป
ขึ้นบ้านอบอุ่น
เก็บ smoke คนเยอะพี่คนเราเหลือน้อย
7 แล้วพี่
เอาไปจุ่ม smoke ผมพร้อมแล้ว ตามกราฟพี่ต่างเลยนะ
วิ่งตามกราฟเลยนะ เออตามกราฟเลยนะ
เฮ้ยเปลี่ยนรถดีกว่าใช้รถพี่ต่างดีกว่า
รถฝั่งซ้ายก็เยอะนะไม่ใช่
เห็นรถกูรถใครก็ไม่รู้นะ
ใช่พี่อ่ะ skin มาของพี่เลย ไปตามกราฟ
บ้านเนี้ยน่าจะไปแล้ว ขวามือ
3-4 คนนะ
ตัดตามกราฟอะได้อยู่เสียวอยู่
ตามอยู่90 เมตร
ลองเนินด้วยนะจังหวะบูทอะ ขวามีระวัง
รอดรอดรอดระยะมันไกล
ลองหลบ เฮ้ยข้างหน้ามีคน
เจ็บหนึ่ง
ต้องเล่นหลุมแล้ว
สอง
ต้องเล่นหลุมแล้ววะเจ้า
พี่เล่นยากเอาหนึ่ง
โจโจจะโดนสองทาง
รอดละพี่
โอเค เชี่ย สวยจังวะ
หลุมเองเล่นได้ปะ
เล่นได้พี่
แต่พี่ไปยากนะ
รถผมใช้ได้อยู่แต่ระเบิด ครึ่งหลอดนะ
พี่อาจจะต้องดูหลังให้เองนะเองอาจจะเล่นมากๆนะ
ได้
รถยังใช้ได้ใช่ปะ
ใช้ได้พี่ใช้ได้
เน็ตพี่ไม่มีนะสู
เนี่ยศูนย์ระเบิดไฟหนึ่งสโมกหก
โจระวังเข่าบ้านโทนี่ยิงนะไม่รู้มันเห็นเปล่า
เห็นไหม
คงเปลี่ยนละ ทำไมมันเล่นไม่ค่อยเยอะวะบ้านหน้าเหรอ อ๋อมันมีข้างหลังกด ลงไป
โจดูตรงกรา
เฮ้ยเขาขับรถเขาขยับรถนะ
ฟพี่อะว่ามันไปหรือยังอะ
ยังพี่
ถ้าไปเราจะออกได้
เขาขยับรถออกแล้วบ้านอ่ะ
ล่าสุดยังไม่ออก
ไปจอดอยู่
เฮ้ยกำลังออกรับ
ผมฟังเสียงรถได้ไหม ออกไปแล้วพี่ตัง
ไม่พี่หมายถึงกราฟไปโจ
บ้านนี้ออกไปแล้วนะมาส้ม
ออกแล้ว ขวาก็ออกแล้ว
โอเค
มาส้มก็ออก
ฮัลโหลวิ่งอย่างนี้เลย
นี่มารับพี่
เนี่ยเราชนเข้าตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเนินมันจะเป็นเนินอะที่สามารถเล่นได้อะนึกออกปะ
นี่ปะนี่ปะมาร์กเหลืองปะ
ไม่มันจะไม่ถึงหรอกนะตรงเนี้ย
โจ้พี่ขับด้วย
มันจะเป็นพวกหินอะ
ผมรอตามสโมกเอง
เนี่ยตัดทางเนี้ย
มันจะเป็นเนินหินมันจะเป็นหลุมอ่ะ
ใช่ใช่
ตรงกลางฝั่ง ตอนโมฟ พี่ขับไปเดี๋ยวผมพยายามช่วยบอกพี่
จอดเช็คเรื่อยๆได้ว่าแบบบ้านไหนยังไม่ออกเลย
บ้านอันนี้ยังอยู่ นะบ้าน L อ่ะข้างบนนี้ก็มี
Watch out! Marked a location.
ไม่ใช่บ้าน L บ้านจุด
รอได้
มองตรงนี้แล้วรอได้นะรอให้บ้านเนี้ยออก
ลงเลยตรงนี้
ผมเห็นมันกระโดดลงมาเหมือนจะเอารถปะ เอารถออก
ถ้ามันออกวิ่งตัดหลังบ้านมันได้
เดี๋ยวเรามองข้างบน
ออกแล้ว มันออกไปแล้วไปเล่นตรงนี้
Marked a location.
ไป
มาเล่นซ้ายหรือเล่นขวาถ้าเล่นซ้ายไปต่อได้นะเพราะข้างบนไอ้โจมองไม่มี
เล่นซ้ายตรงเขาพี่ ตรงนี้มาส้มผม
ไปตามกราฟพี่อะวิ่งเล่นได้
คนเหลือเยอะจ้าเอาวง
ขับไปเลยไม่ต้องจอดเช็คก็ขับเข้าไปเลยขับเข้าไปเลย
อูทางขวาระเบิดตึมอ่ะ
เห็นหินปะเห็นพวกโซนต้นไม้ไหม
ข้างหน้ามันรถจอด
อ่าฮะ
จอดเนียนไหม
เช็คได้นะ
พี่โจ
ว่า
ตรงเนี้ย มันจะเป็นเนิน slope mark ส้มอ่ะ
เออมาร์คส้มอ่ะอย่าง ขอทะลุนะ
จอดปิดซ้ายแล้วนอนได้เลย
เล่นไม่ได้แล้วนี่โล่งไป
เล่นไม่ได้
เช็คขวาหน้าดิ
ชนห้องน้ำเลยคิดอะไรไม่ออกชนห้องน้ำซ้าย
เออชนห้องน้ำ เดี๋ยวอยู่ห้องน้ำ
ลง
สวยด้วยวง
เออ
โอ้โหแล้วพี่จอดอย่างนี้จะเข้ายังไงห้องน้ำเนี่ย
ไปลง
สมมติ
ไปรถดิ
ตายละเป็นตัวรอรับข้างหลังอ่ะยิงข้างบนหัว
แต่พี่น้องมอง position ให้ก่อน
พี่มีระเบิดอะไม่มีว่ะเฮีย
0 0
ถ้าแม่งมาทิ่มผมปาไฟผมว่าเราตายว่ะถ้าไฟติดหน้าต่างคือตายหมดอะไม่ได้ว่ะ เหี้ยผมเคยปาแล้วนะเว้ยเวลาปาตรงหน้าต่างเนี้ยมันชอบติด
เออมันจะแตก
เออมัน
ข้างในเว้ย
ก่อน
แตกมันจะแตกตรงนั้นแหละ
เออเฮียมันไม่เด้งออกไป
จะโชว์ช่ำไม่น่าได้ว่ะ ต้องรอแบบจังหวะมันจะมาทิ่มแล้วปาข้างนอก
ไม่มีใครทิมหรอกเชื่อพี่ดิ
ไม่ถ้ามันทิ่มอ่ะยังไงมันก็ต้องตายฟรีเว้ย
เฮ้ยอยากดูตรงนี้ว่ะพี่หลังมาร์คเหลืองอะ
shelter ต้องยิงให้ อะไรนะ
หลุมบ่
มาร์คเหลือง
น่ามีนะเว้ยเพราะบ้านนี้ต้องไปเล่นมาร์คส้มอ่ะพี่โจ หลุมนั้นโดนตีง่ายมั้งผมว่า
ไม่มี เนี่ยมีอีกทางมีอีกทางหนึ่ง
มัน น่าจะเริ่มได้ง่ายกว่าตรงนี้ปะ
ถ้าอยากเล่นต่อแบบ เฮียแม่งก็เสี่ยงหมดทุกทางเล่นนี่ก่อน
เออรอวงไหมเราก็เล่นกลางถนนไปก่อนอ่ะ พอถ้าวงออก shelter ก็ต้องออกเหมือนกัน
เอาจริงอ่ะมีอีก way นึงเว้ยแต่ไม่รู้ว่าจะตายแน่ๆแหละเฮีย
เฮ้ยบ้านสมกตัวนี้ฟรีฟรีฟรีเห็นปะ
พี่ แบ่งมุมหน่อย พี่ยิงไปเลยไป คนทุกคนเนี่ย
มึงก็ออกไปนอนหลังรถคนหนึ่งสิซ้ายเราไม่มีอ่ะ เออ
มีละตอนนี้มีละ
ซ้ายมา ซ้ายมา เฮ้ยมันชนต้นไม้มันชนต้นไม้
เจ็บมาก
ต้นไม้
ต้องหนึ่ง
โดนไฟอ่ะน่ะ เผาอยู่เผาอยู่เผาอยู่ร้อนร้อนร้อนมันร้อนมันร้อนโคตรร้อนเลยตายหมด
รถจะระเบิด
ไอ้โทนี่รถ
ยิงแล้วยิงแล้ววัยรุ่น
ไว้ไอ้วัยรุ่น
ตอนเลย
ทุนจิ๊บหายเลยแต่ละที่เนี่ย
มันช
โอ้กูตลกไอ้เหี้ยโทนี่บอกมันร้อนนั่นน่ะมันร้อนนั่นน่ะ
นต้นไม้อะไรวะ
ไอ้แค่จะวิ่งอยู่จะวิ่งจิ๊บหายจะยิงอยู่แล้วฝั่งนู้นอะ
มันร้อนนะ
เรารอห้องน้ำดิพี่โจ
Watch out!
โจ้หัดไปเช็ครถวันนี้รถมันบึ้มยัง
เฮ้ยเชี่ย shelter
ยังไม่
ได้
พอเดียวไม่บึ้ม
ได้
โอ้ยใครยิงวะ
2 เม็ด
ตูม
จะน็อกโอ้โหมึงเปิดประตูทำไมวะเนี่ย ไอ้เจ้าแต่ละเดียวตัวนี้น้อง
โคตรมึนเลยอ่ะ
เฮ้ยมินิไอ้เหี้ย
ไอ้โทนี่บอก
ลงไปข้างล่างอะจะน็อก
ลงไปซ้าย
กูว่าพวกมึงต้องไหลไปนี่เลยว่ะ แล้วรอรับ
เข้าหัววะ
มาฟ้า
บ้าน ทางร้อยศพอ่ะ ไอ้มัน
คือ
ได้
เอาจริงๆอ่ะกราฟบนเนี้ยมึงยังคานเล่นได้นะเว้ย
เฮ้ยถนนมีรถมาแล้วว่ะไอ้เหี้ย
โอนิกน็อกไปอะเออข้างหน้าเรามีละ
มึงต้องไปคานเล่นนะเห็นปะเห็นกราฟกูปะ
เห็นพี่
เออริมถนนน่ะ
โอนิกแม่ง
ถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะถนนตรงแหล่งถนนเลยอ่ะ
ทำไปโคตรเยอะเลยโจหลายตายหลายตาย รถมันใช้ได้วะ
ได้
เออเฟี้ยว
ป่วยยัดแม่
สวนอยู่ น็อกหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่เข้าไปขึ้นได้อยู่
แค่ไฟขึ้นว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเวงน้องกูเองตอนนี้
ถ้ามึงรอดอ่ะมันจะเป็นแอ่งที่แบบปิดฝั่งตรงข้ามอยู่นะ
ผมมีสโมกอ่ะพี่
เดี๋ยวพี่เซตสโมกก่อนตรงนี้
เดี๋ยวผมเก็บไปใช้พี่ปาไปก่อน
ไม่เราสมมติปาสโมกแล้วก็ไหลไปได้นะ
โอ้ my god โอ้ my god
ใช่ใช่ใช่มันสามารถไปนอนแอ่งได้
วงมันไอ้นี่ เล่นข้างนอกเดี๋ยว
โจ้รถไปดิยังไม่กล้าระเบิดใช้ได้เพื่อน
แล้วเพื่อนปล่อยไปเถอะปล่อยกูเถอะเนาะ เราได้แอ่งเราน่าจะรอดตรงนี้
ใช่ใช่มันมีแอ่งอยู่นะมันมีแอ่งอยู่นะถ้าสังเกตดีๆอ่ะ
เพราะวงชุบพอดี
เห็นไหม แอ่งติดถนนเลยอะเจ้า
มาเอารถปักกี้โทนี่รถปักกี้ทางขวา จะบอกว่า ไม่ใช่หรอ
น็อกน็อกไอ้ที่นั่น
ตายหมดเลยวะตาย
มันตายแล้วหมด
น็อกลง
หมดตายหมดตายหมด
แล้วหมดแล้ว มันมีตัวเล่นที่เนินนะ
โจนอนโจ
เฮ้ยค้ำหัวเลยกดหัวเลยกดหัวเลยไปเล่นกดหัวไปเล่นกดหัวไปเล่นกดหัว
ตรงนี้รัวว่ะ
กดหัวเลยเล่นกดหัวเลย
ไอ้โทนี่วิ่งขวาวิ่งขวาขอบวงโทนี่วิ่งขวาขอบวงวิ่งขวาขอบวงยิงฟรี ไปสุดเลยไปสุดขวาสุดขวา
สวย เก็บให้หมดเก็บให้หมด
ล็อกเหลือตัวเดียวตรงนี้เล่นขวาไปดิ
ขวาขวา
หลังรถหลังรถ
ปั๊มยาพี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา โอ้อ่ะมีระเบิดปะ
เจ็บมากผมเองตัวเนี้ย เป้า
สวยหมด
แต่ตัวไกลโจ้เล่นถนนไว้โจ้
ฮัลโหล เหลือตรงนี้เหลือตรงนี้เหลือ
โจ้เล่นถนนไว้ยิงฟรี
mark ส้มเอ้ยเหลือ mark ฟ้าทุย
มาฟ้า
mark ฟ้า mark ฟ้า
ผมได้กำบังเล่นละ
ป่วยหมวกก็ไม่มีเฮีย
มา
Marked a location.
ระเบิดคัดสรรจากประเทศเฟ
ฮัลโหล
มึงมีสโมกป่ะตัวนี้ปาสโมกให้พี่หน่อยลูกหนึ่ง
สแคน มี
ล่าสุดกูเห็นคนตายอยู่ตรงกราฟฟ้านะมันอาจจะเป็นตี้เดียวกันนะ
ปาละ
มันอาจจะยังหลุดเหลี่ยมนั้นนะ
เดินลงมาได้นะเว้ยพี่อะ
ไม่เล่นบนได้
ไม่ข้างบนข้าง
มันอยู่
บนได้
บนสวยกว่า
ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงรถที่ใคร
เออถูกแล้ว
เห็นแล้วสอง
บอกนะ
สองตัวเลยสองตัวเลย
ตัวสองตัว
mark กราฟกูเลย
มาร์คดิโจ
กลางถนน
mark เลย
ในสโมกในสโมกเจ็บมากเจ็บมาก
mark เลยโทนี่ mark เลย mark ฟ้าพี่เลย
จะโบ๊ะซ้าย
กลางถนน
ตรง smoke
ขวาวะ
เลยโทนี่ตรงสโมกกลาง
เลย
นี่สโมกนี้
ถนน
มา
เออ
ร้อยวันจริง
เหลือตัวเดียว
เดี๋ยว
เจ็บเจ็บเจ็บสโมกตาย
ตรงไหน มีระเบิดมีระเบิด
ทางนี้ทางนี้ซ้ายซ้ายซ้าย ทำตายนะ
ผมนอนเล่นนะ
เหลือตัวเดียวแล้ว
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวพี่ปิดซ้ายให้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
มันเสียเปรียบแล้ว
วงมันต้องบีบมารอเลย ล้อมรอบ
โดน2 เม็ด
ตรงไหน
ในสโมกก็แหละ
วิ่งกลับห้องน้ำ
สโมองหน้าผมเหรออ้าวอันนี้ก็บลักเจ้าแฟแคน
ทุกคนอะไร
นักจ้ารัตจ้า
เป็นนี้เหี้ย จะตะโกนแบบเหี้ย
โคนทำไมวะสัตว์
ตั้งพันด่าแล้วมั้งไอ้สัตว์